แต่เด็กที่จะเรียนชาร์ตแผ่นนี้ได้ต้องผ่านการปูพื้นฐานพยัญชนะสระมาแล้วนะคะ อันนี้คือการทบทวนพยัญชนะทบทวนสระนะอ่านักเรียนอ่านตามครูนะคะ อ่านตามครูก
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 จ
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 ด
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 ต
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 บ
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 ป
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 อ
อ
อ กี่รอบแล้วคะเมื่อกี้ทำได้กี่รอบสองรอบพอหรือยัง นึกถึงหน้าภาษาเขมรเข้าไว้ พอไหมเออครูจะทวนรอบที่สามนักเรียนอ่านตามครูก
ก
จ
จ
ด
ด
ต
ต
บ
บ
ป
ป
อ กี่รอบละสามรอบไหนรอบที่สี่นักเรียนลองอ่านเองซิอ่านได้หรือยังครูจะทวนนะอ่านนักเรียนอันนี้ครูพาอ่านนำทวนจากที่เราเคยอ่านคัดกันมาแล้วนะคะนักเรียนอ่านเองพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ก จ ด ป บ ป อ
เยี่ยมมากแสดงว่าครูปูฐานมาดีนะนักเรียนจึงสามารถอ่านได้ต่อไปสระนะนะคะนักเรียนนักเรียนอ่านตามครูนะสระอะ
อะ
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 อานักเรียนให้ครูอ่านให้จบก่อนลูกนักเรียนค่อยอ่านฟังครูก่อนรอบที่หนึ่งแหมเด็กก็เก่งเนาะอ่านตามครูอา
อา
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 อี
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 โอ
อู
โอ
อู
อูอูรอบที่สามครูจะทวนนะอะ
อะ
อา
อา
อี
อี
อีโอ
อู
อูนักเรียนอ่านเองพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อา อา อี อี อู อู
เยี่ยมมากต่อไปนี้ชาร์ตแผ่นนี้เราจะเน้นที่สระอะนักเรียนครูจะพานักเรียนเอาพยัญชนะเหล่านี้มาผสมกับสระอะพูดตามครูอีกรอบหนึ่งสระอะ
สระอะ
อะ
อะ
อะอะอะ
อะอะอะ
อะสอนแยกเสียงสั้นยาวแบบนี้ถ้าเด็กแยกสั้นยาวไม่ได้ให้มันรู้ไปแต่ที่ผ่านมาถ้าครูสอนว่าอาอาอีอีอูอูมันแยกสั้นยาวได้ไหมมันใกล้เคียงกันหมดเลยอ่ะแต่พอเราทำเสียงให้มันชัดๆชัดๆเด็กจะเห็นความต่างทันทีเด็กจะเห็นความต่างทันทีนะคะอ้าวต่อไปเราจะเอาพยัญชนะมาผสมสระนะลูกนะสระต้องอยู่ข้างหลังนะคะนี่มีสระเผื่อบางคนลืม ครูมีกระดานจงเขียนกระดานนะคะ เออกระดานเนี่ยมันคืออุปกรณ์ที่ทำให้เด็กอ่านออกไปได้มาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของเราแล้ว ตั้งแต่รุ่นกระดานชนวนเนี่ยใครทันมั่งดูทรงแล้วไม่น่าจะทันนะเพราะเรายังอ้อๆกันทั้งนั้นเลยนะเอาทันเหรอคะกระดานชนวนทันใช่ไหมคะเออรุ่นนั้นนะไม่มีหนังสือหายากราคาแพงนะคะ รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นปูชนียบุคคลเออ เนี่ยนักเรียนเผื่อบางคนลืมครูเขียนสระอานะลูกนักเรียนนะมีหัวกลมๆนะลูกนะตวัดหางไปสระอาเหมือนลูกออสเลยเหมือนลูกออสหน้าตาเหมือนกันนะสระอามีฝาแฝดฝาแฝดหน้าตาเหมือนกันเลยอยู่บนอยู่ล่างปึ๊บนี่สระอานะเผื่อบางคนลืมว่ามันเขียนแบบนี้ครูเขียนให้ดูแล้วนะ ครูมีกระดานต้องเขียนกระดานนะคะไม่ใช่เอากระดานไว้ติดบอร์ดอะไรเต็มไปหมดเลยอะนะคะต้องเขียนกระดานนะนะคะเด็กอ่านออกไปได้จากการที่ครูเขียนกระดานต่อให้ไม่มีชาร์ตถ้าครูเขียนกระดานเด็กก็อ่านไปได้อ่านออกไปได้ได้ค่ะนะอ่ะมาอ่านตามครูครูจะพาแจกลูกนะคะกอะกะ
กออะกะ
รอบที่สองอ่านตามครูกอะกะ
กออะกะ
ต่อไปเรียงซ้ายไปขวาอ่านตามครูจออะจะ
จออะจะ
รอบที่สองจออะจะ
จออะจะ
ต่อไปดออะดะ
ดออะดะ
รอบที่สองนะคะดออะดะ
ดออะดะ
ตออะตะ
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 บออะบะ
บออะบะ
รอบสองบออะบะ
บออะบะ
ปออะปะ
ปออะปะ
รอบสองปออะปะ
ปออะปะ
ออะอะ
ออะอะ
รอบที่สองออะอะ
ออะอะ
ต่อไปรอบที่สามครูจะทวนกอะกะ
กออะกะ
จออะจะ
จออะจะ
ดออะดะ
ดออะดะ
ตออะตะ
ตออะตะ
บออะบะ
บออะบะ
ปออะปะ
ปออะปะ
ออะอะ
ออะอะ
รอบที่สี่นักเรียนอ่านเองพร้อมกันหนึ่งสองสาม
กออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ
เด็กที่พื้นฐานพยัญชนะและสระดีจะสามารถอ่านตรงนี้ได้ จะสามารถอ่านได้นะคะ ให้เราพาแจกลูกสะกดคำแบบนี้ แล้วก็เน้นย้ำซ้ำทวนครูอ่านนำเด็ก เมื่อกี้ครูอ่านนำเด็กกี่รอบ
สาม
แล้วเด็กอ่านตามครูกี่รอบ ครูอ่านนำตั้งสามทำไมเด็กอ่านตามรอบเดียวอะ แล้วเมื่อกี้ครูนำใครอะ ครูอ่านนำเด็กสามรอบเด็กอ่านตามครูกี่รอบ
สาม
สามรอบแล้วเด็กอ่านเองอีกหนึ่งรอบ ให้เด็กครูอ่านนำสี่รอบได้ไหม ได้ครูอ่านนำห้ารอบได้ไหม ได้ครูอ่านนำเจ็ดรอบแปดรอบสิบรอบได้ไหม แต่ไม่ควร ไม่ควรยังไงคือครูบางคนน่ะขยี้อยู่นั่นแหละอ่านพาแต่อ่าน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 นะลองให้คัดลายมือซะก่อนแล้วจะรู้ว่าเดี๋ยวเด็กทักษะมันจะเริ่มมาตอนคัดลายมือนั่นแหละนะนะอย่าคิดว่าไม่สวยจนกว่าจะแต่งหน้าใช่ไหมเหมือนผู้หญิง อย่าคิดว่าเด็กจะเขียนไม่ได้หรืออ่านไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่ได้ให้เขาคัดลายมือหรือเขียนตามคำบอกนะลองทำกระบวนการให้มันครบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะรู้ความจริงว่าได้แท้หรือได้เทียมนะอ่านนำสักสามสี่ห้ารอบประมาณนี้นะคะสุดๆก็คือหกรอบไม่ควรมากไปกว่านี้แล้วมิฉะนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเด็กเบื่อ เบื่อไอ้มันจะมีกลุ่มที่ได้แล้วอ่ะเขาจะเบื่อแล้วค่ะเขาจะเบื่อนะคะอ่ะ แต่ถ้าเรามีชั่วโมงที่สองเราจะเอาเก็บเอาไว้ในการทบทวนและซ่อมเสริมกลุ่มที่ยังช้าอยู่ นี่คือ บันไดทักษะขั้นที่